สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับผมวันนี้พารวมโคโรล่าอัลติส 1.6G กันบ้างนะครับผมนะกองทัพ 1.6G วันนี้นะ สีบรอนซ์เงินล้วนเลยทั้งหมดนะครับ พี่ๆคนไหนกำลังตามหาโคโรล่าอัลติสเครื่อง1,600ใช้งานอยู่สภาพสวยคลาสเกรด A วันนี้เบิร์ดเอามารวมให้รับชมกันแบบหนำใจเลยนะครับผม มาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับผมและจะได้ไม่พลาดคลิปรถเก๋งสวยๆแบบนี้ในคลิปถัดไป ไปครับเบิร์ดพาชมเลยวะขออนุญาตเริ่มจากคันแรกก่อนเลย คันนี้ครับผมเป็นโคโรล่าอัลติสนะครับ 1.6G สีบรอนซ์เงินนะ ขออนุญาตดูเลขไมล์สักครู่นะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 137,000 ปี 18 นะครับ ราคา 449,000 บาทนะ 449,000 บาท รถปี 18 สภาพสวยคลาสเกรด A นะเลนไฟหน้าตัวนี้นะ ตัว Altis เขาจะให้เป็นตัว multi reflector เรียบร้อยแล้ว นะ สภาพใหม่สวยดูดีเลย 1.6G ทั้งหมดจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้ นะจะได้ body แบบนี้เลยนะ ใหญ่กว้างด้วยแล้วก็สภาพใหม่ๆทุกคันเลย ช่วงล่างเครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะครับผมอัลติสนะ นี่ครับผมกระจังหน้าโครเมียมสภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยนะครับผม เลนไฟหน้าด้านขวานะ สวยใสไร้คราบเหลืองเช่นกัน นะฮะคันนี้ใครถูกใจนะ โทรหรือไลน์มาสอบถามเบอร์ได้เลยครับ 0955834840 นะครับผมนะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้หมดนะ ขอให้โทรมาเดี๋ยวเบิร์ดจัดการให้ นะฮะ ล้อแม็กตัวนี้นะ เดิมแท้โรงงานครับผมได้ยางปี 22 แล้วนะแม็ก 16 two-tone ปัดเงาแบบนี้เลย นะ body สวยใสๆแบบนี้เลยนะครับผมนะรักยิ้มไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนแทบมองไม่เห็นเลยนะ สภาพใหม่ดูดีครับ ราคานี้ไม่แพงแน่นอนครับ 449,000 บาทนะอ่ะภายในกันดีกว่า หล่อแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน ภายในนี่พี่ๆดู สีเบจนะ สภาพเบาะหนังสีเบจเลยนะ เดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะ ไม่แตกไม่ปรินะ สภาพฐานเบาะปีกเบาะใหม่ๆ ตึงๆ แบบนี้เลย เราถ่ายให้ดูกันชัดๆ แบบนี้เลยนะครับผม พวงมาลัยนะ multifunction แล้วไม่ลอกไม่ร่อนนะครับผมตัวนี้เลขไมล์137,000หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับผมสภาพใหม่ๆนะครับผมต่อบลูทูธได้แล้วตัวนี้นะฮะ แอร์ underlock นะครับผมตัวนี้ ฐานเกียร์นะเป็น piano black ดำเงาๆแบบนี้เลยนะกุญแจ keyless แล้วนะที่วางแก้ว2ใบ คันนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะ วันนี้พารวมเลย 1,600G นี่กระเป๋าจิงโจ้มีฝั่งคนนั่งนะครับผมตัวนี้ สภาพเบาะนะ ใหม่จัดเลยพี่ดูนะฮะ ผ้ายางมีมาให้แล้วนะครับผมที่ชาร์จแบต2จุดด้วย นะครับโอ้โหสวยเลยคันนี้คมๆเดี๋ยวมาดู body ด้านท้าย นะฮะ ด้านท้ายรถตัวนี้นะครับผมไฟท้ายสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะโลโก้ 1.6G ติดครบนะครับผมโคโรล่าอัลติสติดครบนะครับผมไฟท้ายแบบนี้สวยๆเลย อ่ะใครถูกใจคันแรกโทรมาเลยครับ 55834840 นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อทุกคันนะไม่มีย้อมนะครับผมสภาพสวยนะจองแบบออนไลน์ได้แบบไม่ต้องเห็นรถเลยนะครับผมรถสวยทุกคันพาดูทุกคันไป คันที่2ต่อเลยนะผมคันนี้ดูใบสคบกันเลยนะคันนี้นะครับผม 1.6G เหมือนกันนะครับผมปี 18 นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เลขไมล์139,000 439,000 บาทนะครับผม 439,000 บาทสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับส่วนมากนะครับ Altis ที่เราเอามารีวิวนะครับผมจะเป็นรถสวยคลาสเกรด A นะครับผมเป็นรถปลดระวางทุกคันนะรถปลดระวางทุกคันนะครับผมสภาพสวยแบบนี้ นะฮะ ไฟฮาโลเจน ไม่ใช่ครับ multi-reflector นะสภาพสวยใหม่เลยนะคู่หน้านี่สวยใสไร้คราบเหลืองเลย กระจังหน้าครับผมนะสภาพโครเมียมใหม่ๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวช่องลมด้านล่างนะครับผมตัวนี้นะพลาสติกสีดำนะไม่แตกไม่ซีดนะครับผมสภาพใหม่ๆนะไฟตัดหมอกไม่มีนะเขาน่าจะใส่มาให้ด้วยนะคันนี้ นะเป็นสเปคเดิมๆแท้โรงงานนะครับผมไม่มีการทรงการสายข้างเลยทุกคันสภาพสวยเดิมๆเลย ไฟส่องสว่างกลางวันมีมาให้แล้วทุกคันนะครับผมเป็นลูกแก้ว4เม็ดด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับผมคู่หน้าเป็น8เม็ดนะครับรวมกัน ผิวพรรณดี body สวยนะ รักยิ้มทุกคันไม่มีแน่นอนนะฮะ มาดูสภาพล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กเดิมแท้โรงงาน16รายเดียวกันเลยนะครับผมตัวนี้นะได้ยางปี22เช่นกันนะมาล็อตเดียวกันเลยนะตัวนี้นะครับผมเป็นยางดันลอปนะช่วงล่างนี่สภาพใหม่ๆนะสปริงไม่มีน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะตัวนี้โช้คเดิมเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิวรีดนะเป็นโครเมียมดูสวยหรูเลยนะตัวนี้ เสากลางนี่ดำๆแบบนี้เลยนะฮะ มาภายในให้ดูทุกคันเลยนะ อ่ะให้ดูเลขไมล์ก่อน ไมล์ 139,000 พวงมาลัย multifunction ปรับเสียงลดเสียงได้ไม่รอกไม่ร่อนเลยสภาพนี้นะครับผมเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อย นะฮะ เบาะหนังสีเบจเดินได้ตะเข็บสีขาวพี่ๆดูนะไม่ขาดเลยนะปีกเบาะสันเบาะนี่นุ่มๆเลย นี่นะฮะมีร่องรอยเล็กน้อยครับผมนะตามการใช้งานนะผมถ่ายให้ดูทุกๆจุดเลย หน้าจอนะครับผมสภาพเหมือนกันหมดเลย นะ ฐานเกียร์ใหม่ๆ piano black นะครับผมที่วางแก้ว2ใบเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าสวยครับคันนี้นะเป็นรถปลดระวางทุกคันเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูสภาพ ภายในเหมือนกันนะครับผมให้ดูสภาพเบาะเฉยๆนะฮะตัวนี้ เดินด้านตะเข็บสีขาวเหมือนกันเลยนะครับผมสภาพใหม่ๆเลยสีเบจนะจัดสปาชุดใหญ่ให้แล้ว ฝ้าเพดานสวยดูดีไม่มีรอยเจิมรอยยันเลยนะแผงประตูข้างดูดีทุกคันนะครับ เอาเป็นว่าสวยน่าใช้ทุกคันครับคันนี้นะฮะ ไฟท้ายนะครับผมสวยๆใสๆเหมือนกันเลยนะตัวนี้นะแผ่นเหล็กติดครบนะครับผม 1.6G นะ Corolla Altis ติดครบนะครับโอ้คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคันนี้จัดเซ็นเซอร์ไปให้เลย4จุดนะครับผมเป็นการตกแต่งเพิ่มมาจากทางโชว์รูมเก่าเขานะครับผม อ่ะใครถูกใจคันที่ 2 ครับ โทรมาเลยครับ 0955834840 นะ แคปหน้าจอส่งไลน์มาให้เดี๋ยวดูแลให้นะครับ มาต่อเนื่องเลยครับผมเหลืออีก 3 คันนะฮะ คันนี้ราคา 439,000 บาทเช่นกันนะ ปี 18 1.6G เลขไมล์124,000 นะ ไมล์น้อยกว่าคันเมื่อกี้หลักหมื่นนะ สภาพเดียวกันเลยดูครับผม โคมไฟหน้านะ multi-reflector โครเมียมสวยๆ ใส ๆ เลยนะใครตามหาโคโรล่าอัลติสอยู่นะครับผมมาที่สนุ๊กคาร์นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเบิร์ดบอกเลยนะ เพราะมันสวยทุกคันครับพี่ๆดูครับผม เลนไฟหน้าสวยใสไร้คราบเหลืองเหมือนกันเลยนะ นี่ผมถ่ายให้ดูชัดๆ ถ่ายให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ผิวพรรณดีมากคันนี้ นะ นี่ยังรอครับพี่ๆดู โอ้โห แล้วรอยต่อกันชนหน้านี่แนบชิดติดสนิทเลย นะฮะ มาดูสภาพล้อแม็กนะ ตัวนี้ล้อแม็กเป็นแม็กลายเดียวกันเลย 16 นะ ได้ยางปี 23 แล้วครับผม นี่ยางปี 23 นะครับผม ช่วงล่างเดิมๆนะครับผม แต้มสีโรงงานสปริงติดอยู่นะ โช้คไม่มีแบบรั่วเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะอัลติสเนี่ย ช่วงล่างเขาค่อนข้างจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ อึดถึกทนนะ แล้วเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างจะทนเหมือนกันนะ แล้ว1,600ไม่กินน้ำมันอย่างที่คิดนะ เบิร์ดบอกก่อนเลยนะกุญแจ keyless ทุกคัน สภาพภายในนี่ดูสภาพภายใน เลขไมล์ก่อนเลย 124,000พวงมาลัย multifunction นะ ไม่ลอกไม่ล่อนนะครับผม แล้วก็หน้าจอตรงกลางสภาพสวยใหม่ แอร์ underlock เหมือนกัน เกียร์ออโต้ถ่ายเกียร์ piano black เหมือนกัน สภาพเบาะเหมือนกันนะครับผมนี่ สีเบจนะ เดินด้ายตะเข็บสีขาวไม่แตกไม่ปริเลยนะ สวยนะรับประกันทุกคันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะฮะ ดูเบาะหลังบ้าง นะฮะ ขอประทานโทษนะฮะนี่ เบาะหลังสวยๆเลยนะครับผมต่อจิงโจ้ฝั่งคนนั่ง เดินด้ายตะเข็บสีขาวสวยจัดเลยตัวนี้ กว้างมากที่ชาร์จแบตเหมือนกันเลย2ช่องนะฝ้าเพดานสวยไม่ขาดเลยนะผมรับประกันได้นะสวยทุกคันนะจะปลายปีแล้วนะใครตามหารถใช้งานอยู่นะผมบอกก่อนเลยนะโคโรล่าอัลติสเป็นรถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้สุดๆนะฮะ สวยคลาสเกรด A นะตัวนี้แผ่นเหล็กติดครบไฟท้ายสวยงามนะตัวนี้ ใครสนใจนะคันนี้นะคันที่3นะแคปจอนะส่งไลน์มาเลยเดี๋ยวเบิร์ดดูแลให้ โอ้โหเหลืออีก2คันสีบรอนซ์ด้วย มาครับผมนะขออนุญาตนะสักครู่นะนี่เห็นไหมฮะ สวยมากนะคันนี้นะใครตามหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ไล่ดูช้าๆเลยนะ โอ้โหพี่ๆราคาเท่ากัน 439 1.6G ปี 18 เลขไมล์ 126,000 ไม่ต่างกันเลยนะสภาพไม่ต่างกันเลยนะพี่ๆ และดูไฟหน้าของเขา multi-reflector เหมือนกันครอบโครเมียมเหมือนกันนะ ตัวกันชนหน้าช่องลมสภาพใหม่ๆเหมือนกัน เนี่ยพี่ๆมีคันไหนแตกต่างกันบ้างครับผมไม่มีเลย สีบรอนซ์เหมือนกันเครื่องเดียวกันช่วงล่างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ อยู่ที่ว่าถูกใจคันไหนนะ แคปหน้าจอส่งไลน์มาเลยนะ กองทัพ 1.6G นะ หรือจะเหมาหมดก็ไม่ว่านะฮะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะดูได้ ตัวนี้ได้ยางของโยโกฮาม่าแล้วนะครับผมแล้วก็ได้แม็กเดียวลายเดิมเลยนะ แต่คันนี้เป็นแม็กปีอาล้อยางปี 19 นะฮะ โช้คสปริงไม่มีรั่วซึม นะ ซุ้มล้อเดิมๆ โอ้โห สวยพี่ๆคันนี้ สวยไม่ ขอประทานโทษนะ ไม่ใช่คันนี้คันเดียวที่สวยนะ เพราะว่าสวยทุกคันนะฮะ มีระบบกันขโมยแล้วทุกคันนะครับผม Toyota Auto Alarm ตัวนี้เป็นระบบกันขโมยติดรถนะฮะ มา นี่ พวงมาลัยนะ multifunction เลขไมล์126,000 จอกลางสภาพสวย แอร์ underlock ฐานเกียร์ออโต้ เบาะเหมือนเดิมครับผม ไม่ขาดไม่ย่นสภาพเหมือนกันทุกคันเลย ได้ตะเข็บสีขาวนะฮะ นี่ตรงฐานเบาะจนชอบมีรอยตรงนี้นะนิดนึงนะ แล้วก็มีคราบนิดนึงตรงนี้นะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูแลให้นะคันนี้ คันนี้ได้ไมล์126,000 กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะ คันนี้จะคุมโทนแบบเป็นสีเบจนะ สีเบจเลยนะ เบาะหนังสีเบจนะ คอนโซลคุมโทนสีเบจนะ อ่ะ ให้ดูครับหลังเบาะ สภาพใหม่ นี่ใหม่เลยครับผมดูนะ เดินด้านตะเข็บสีขาวสวยๆเลย โคล่าอันติกนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆ รถเก๋งนะฝ้าเพดานสวยใหม่ดูดี นะฮะ โอ้โห นี่เหลืออีกคันหนึ่งนะ เป็นไงครับ โคล่าอาร์ติกคันนี้นะครับผมนะ ไฟท้ายสภาพสวยใหม่เช่นกันนะครับ แผ่นเหล็ก 1.6G ติดครบนะฮะโคล่าอาร์ติกติดครบนะ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะ 439,000 บาทนะครับผมโทรมาหาเบิร์ดได้เลยที่เบอร์ 0955834840 เดี๋ยวดูให้ คันนี้ราคาเท่ากันไหมเอ่ย เฮ้ย 419,000 บาทครับผม คันนี้เลขไมล์เยอะนิดนึงราคาเลยถูกกว่านะ 186,000 419,000 บาท รถปี 18 1.6G โอ้โห พี่ดู 419,000 บาท ไฟหน้านี่ multi-reflector เหมือนกัน โครเมียมใหม่ๆ สวยๆ หน้ากระจังกันชนสภาพใหม่เหมือนกัน สีดำๆแบบนี้ไม่แตกไม่หักทุกคันเลย นะฮะ ไฟหน้า multi-reflector สภาพสวยใสไร้คราบเหลือง เฮ้ย คันนี้ ยางปีอะไรอ่ะ ขออนุญาตนะ คันนี้ยางปี คันนี้ยางปี 23นะยางปี 23นะสภาพแม็กเหมือนกันเลย สวยนะแล้วดูผิวพรรณดี ทุกคันนะรักยงรักยิ้มไม่มีเลย ถึงบอกครับว่ารถสวยคลาสเกรด A นะต้องสนุ๊กคาร์เท่านั้นนะครับได้ 1.6G ด้วยนะตัวนี้ เบาะหนังนะสภาพใหม่ๆสวยๆเดินด้านตะเข็บสีขาวเหมือนกันนะไม่มีอะไรแตกต่างจากทุกคันเลย นะฮะ นี่ เฮ้ยแต่คันนี้เบาะดูดีกว่าคันอื่นนะไม่ค่อยย่นเลย นะครับฐานเบาะใหม่ๆนะฮะ พวงมาลัยนะไม่ลอกไม่ล่อน เลขไมล์นะครับผมนี่ 180,000หน้าจอ นะฮะแอร์เดอร์ล็อกฐานเกียร์ เป็นโนแบ็กที่วางแก้วเหมือนกันหมดทุกคันครับผม นะอยู่ที่ว่านะครับผมพี่ๆนะจะถูกชะตานะหรือถูกดวงกับคันไหนนะครับผมทักมาสอบถามก่อนได้นะ นี่ ที่ชาร์จแบตเบาะใหม่ๆสภาพเบาะดูนะโหพี่ๆคันนี้เบาะใหม่นะโหชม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 เบาะใหม่เบาะใหม่นี่ โอ้โห ฝ้าเพดานสวยๆ แบบนี้เลยนะครับใครถูกใจไม่แพงแน่นอนครับราคานี้นะคันนี้ถูกสุดนะฮะ ไฟท้ายนะตัวนี้สภาพสวยๆใหม่ๆนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย สัญลักษณ์ 1.6G ติดครบโคราอัลติสติดครบนะ โอเคครับ เป็นไงครับ1คัน2คัน3คัน4คัน5คันนี้นะเป็นเครื่อง 1.6G ทุกคัน นะใครถูกใจสนใจคันไหนนะแคปหน้าจอส่งไลน์มาให้เบิร์ดได้นะครับที่เบอร์ 0955834840 นะ เบิร์ด warranty ทุกคันนะครับผม5คันที่รีวิว 1.6G นะจะเหมาทั้งหมดก็ได้ ตามรูปตามคลิปเลยครับผมนะให้ดูกันเบื้องต้นแบบนี้นะครับผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับนะ ถูกใจโทรมาเลยครับผม 0955834840 นะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้เบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับกับกองทัพ Altis 1.6G สวัสดีครับ